สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะแม่หญิงนะคะ มีอะไรเอ่ยแตนแตนแตน
แตงกวา
แตงกวานั่นเองนะคะ เอามาให้กับน้องเมตตามหาเฮงนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเมตตานะคะ จะนอนลงแบบนี้ง่าย ๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะก่อนลุกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นอนลงค่ะนอนลง นอนลงจ้านอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงอ่ะให้ชิมก่อนชิมก่อน นี่ วันนี้น้องเมตตานะคะ จะกินแตงกวา1ตะกร้าให้หมดเกลี้ยงภายใน1 นาที นอนลงค่ะนอนนอนลงนอนนอน นางน่ารักมากค่ะ น่ารักมากเลยนะ น่ารักจะกินภายใน1 นาทีให้ดูเลยค่ะ1 นาที กินให้ได้กินให้ไวถ้าคุณกินได้เพิ่มให้อีก1ตะกร้า <laughs> ไหนมันอร่อยไม่รู้
ใจเย็นแม่เดี๋ยวติดคอหนู
แกล้ง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง
อิ่มแล้วบ่
เดี๋ยวตั้งลำก่อน เมตตานอนลงนอนลงละนอนลงละ เก่งมากค่ะ วันนี้กินแตงกวานะคะกับน้องเมตตานะคะกินเร็วกินไวถ้าคุณกินได้เพิ่มอีก1ตะกร้า โอ้ยอร่อยมากๆเลยเอาไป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 เลย เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้
หน่วยจุ
<laughs> ฉันแกล้งเธอค่ะ
หอมเนาะ
เอาไปเลยเอาไปเลยกินเยอะๆเลยกินเยอะๆเลยกินเยอะๆกินเยอะๆเลยกินเยอะๆกินเยอะๆชอบใหญ่เลยนะคะน้องเมตตานะคะ กินเยอะๆกินเยอะๆอ่ะ เยอะดูฟันดูฟัน ดูฟัน
โอ้
<laughs>
น้ำลายกระจายไปเลยจ้ะ
สายตาเลย ฟินฟิน อ่ะ โอ้จ้าจ้าโอ้จ้าจ้าอยู่นี่ค่ะไม่เอาไปไหนหรอกค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้จ้ะจ้าให้น้องเมตตาคนเดียวเลย ให้นางคนเดียวนะคะ นางหมดแล้วค่ะ โอ้สายตาสายตาอ๋อ อร่อยอร่อยอร่อย <laughs> อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปให้มหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ทุกคน เอามองไม่เห็น ทุกคนคะและตอนนี้นะคะแม่หญิงนะคะ ก็เตรียมนะคะ แตงกวานะคะ มาให้มหาเฮงแล้วนะคะหนึ่งตะกร้าล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องล้างเพราะว่าไม่งั้นจะมีสารพิษเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาปลูกมาเนี่ยเขาใช้สารอะไรบ้างนะคะ มหาเฮงใครอยากกินแตงกวาขอเสียงหน่อยค่ะ ใครอยากกินแตงกวาขอเสียงหน่อยค่ะ
อ้าว
เอ้ยแสดงว่าอยากกินแตงกวานะคะ
โอ้ กว่าจะออกเสียงให้
เอาไปก่อนอ่ะเอาไปก่อน ฟินฟินค่ะฟินฟินกินแตงกวากับมหาเฮงกันนะคะ ทุกคนจ้ะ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 โอ้จ้ะจ้ะ โอ้กินแตงกวากับมหาเฮงนะคะ อร่อยค่ะ ฟินฟิน ใครอยากกินขอเสียงหน่อย อีกหน่อย นี่คือแตงกวา นี่คือแตงกวามหาเสน่ห์กำลังจะเข้าปากของมหาเฮงเป็นที่เรียบร้อย
แตงกวาแตงกวาไปมาให้ก็เสียงหน่อย ของพี่ภาคี
นี่ของใคร
เอ้ย
นี่ของใคร
ของพี่เฮงคนเดียวเลยค่ะ ของพี่เฮงคนเดียวซักตะกร้า
มากอดกันหน่อยแล้ว บนสูงบนสวยบนสูง บนสูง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  สูงบนสูงกับมหาเฮงนะคะบนสูงกับมหาเฮงนะคะบนสูงสูงสูง จ้าเก่งมากอ่ะ กินเนี่ย จ้า กินเข้าไปลูก กินเยอะๆ เดี๋ยวเรามาจุ๊บกันแล้วพี่เฮงมาจุ๊บแม่นะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บแม่นะจุ๊บจุ๊บเร็ว พี่มหาเฮง อะไรลูกอากาศมันร้อนบ่ จ้าจ้า อะค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้นะคะท่านใดที่ชมคลิปพวกเรานะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแม่หญิงสุรินทร์จินจัง
เฮ้
ค่ะวันนี้ขอตัวบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ น่ารัก